ทำงาน ภาคที่สองก็คือภาคโยคี นะ ภาคที่สามก็คือภาค พระวิสุทธิเทพ คือขณะที่ท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์เป็นปัจจุบันคือภาค ของพระวิสุทธิเทพ ที่ท่านประทานมาให้ ที่บอกว่าบนภูกระดึงท่านอยู่ในชุดพราหมณ์ แต่ท่านขณะที่ทำสมาธิในนิมิต ก็ มีภาพพระวิสุทธิเทพท่านบอกว่าดวงตาท่านบริสุทธิ์ ผ่องใสเป็นบริสุทธิ์เป็นบริสุทธิเทพ มาให้เห็นมือหนึ่งผ้าสังฆาติ มือหนึ่งถือดวงแก้วแล้วก็มันจะถึงเวลาของเธอแล้วรับไป ที่ต้องเผยแพร่พุทธศาสนาท่านก็รับดวงแก้วมา เขาก็ว่า ทำให้ท่านอิ่ม มีปิติ แล้วก็ท่านไม่ฉันอะไรเลยไม่ฉันอะไรตั้งแต่วันนั้น จนกระทั่งท่านมีอาการ ของมาลาเรีย ที่สมอง แล้วก็คณะศิษย์ก็มาเจอ พาท่านไปโรงพยาบาลสุราษฎร์ เขาก็เจอท่านในวัน เดือนวันเพ็ญ15 ค่ำเดือน 12 พ.ศ. 2516 ซึ่งท่านให้ บอกคณะศิษย์ไว้ทั้งหมดแล้วว่าในถึงวันเพ็ญเดือน 12 ท่านจะ ไม่มีรูปแบบนี้อีกแล้ว ไม่มีรูปแบบของเป็นพระขาวอยู่ต่อไป ท่านจะเปลี่ยนเป็นพระภิกษุท่านบอกไว้แล้วท่านบอกคณะศิษย์ไว้ล่วงหน้าแล้ว
อืม
แต่ละภาคแต่ละภาคท่านบอกไว้แล้วใช่ไหม แล้วก็ ตอนจากไปจากตนตอนที่ท่านบอกว่าเมื่อท่านกลับมาอีกทีก็แต่ละคนก็จำท่านไม่ได้แล้วถูกไหม นั่นแหละท่านอยู่ในรูปแบบปัจจุบันที่ท่านอยู่นั่นแหละอีกภาคหนึ่ง นั่นแหละอีกภาคที่อยู่ป่าท่านออกมาจากป่านั่นแหละท่านก็เป็นอีกภาคหนึ่งแล้ว จากป่าเอสคอนดิโดทางเหนือสุดของแคลิฟอร์เนียอีกภาคหนึ่ง ในนั้นท่านโดยสมบูรณ์ ละ <laughs> นั่นแหละที่ท่านมาจากป่า
เดี๋ยวหยุด stop พี่นี่คะแล้วพระอาจารย์เคยเล่าเรื่องในป่าให้ฟังไหมคะ
เนี่ยเล่าเรื่องในป่านี้อยากจะคุยกับท่านใหญ่ท่านอยากจะรู้รายละเอียดทั้งหมด
อันนี้ stop ได้เวลาพี่หยุดหนูก็ stop เริ่มใหม่
นี่ก็ว่าจะเอาไปลงในหนังสือเหมือนกันคือรายละเอียดที่อาจารย์เล่าให้ฟัง ในปี 2546 ท่านปลีกเมื่อเสร็จสิ้นคดีทุกอย่างแล้วท่านบอกว่าท่านจะปลีก ภาวนาอยู่ในป่าสัก6 ปี ตั้งแต่พ.ศ. 2546 ถึง 2551 แล้วออกมาจากป่าอีกครั้งหนึ่งประมาณเดือน สิงหาใช่ไหม สิงหากรกฎามันจำได้ว่าอยู่ในพรรษาท่านออกมาจากป่า นั่นแหละ โดยที่ดอนเป็นพระเวียดนามปัจจุบันดอนขณะนั้นเป็นศิษย์ ที่มาคอยดูแลประถากอาจารย์อยู่ที่วัดเอสคอนดิโดแคลิฟอร์เนีย สุญญตาเอสคอนดิโดแคลิฟอร์เนียแล้วก็เขาฝันเห็น ขณะนั้นอาจารย์อยู่ในป่า ยังไม่ได้ออกมา เขาก็ฝันเห็นว่าท่านอยู่ในรูปแบบที่เห็นปัจจุบันเนี้ย บริเวณ park ของเอสคอนดิโดแคลิฟอร์เนีย ซึ่งไกลจากวัดก็หลายกิโลทีเดียวนะ เขาก็ไปตามนิมิตเขาบอกว่าเหมือนกับครูบาอาจารย์ของผมที่เวียดนามเลย เป็นพระสายมหายาน ของเวียดนาม เหมือนกับครูบาอาจารย์ของเขาเลยไม่มีผิด เขาก็ออกไปตามที่เขาฝันเห็นในจุดบริเวณที่เขาฝันเห็น ก็ไปเจออาจารย์จริงๆออกมาจากป่า นั่นแหละ ท่านก็เดินมา โดยแบก เป็นไม้คานเป็นไม้ อันหนึ่งแล้วก็ มีสัมภาระคือ ย่าม ของ กาน้ำอะไรพวกนี้ที่ติดตัวที่ใช้ของท่านเป็นไม้กวาด ยาว ที่ใช้เป็นคานหามสัมภาระ ออกมาจากป่าท่านเดินโดยไม่ใส่รองเท้านะเดินออกมา แล้วก็ ในสมัยนั้นก็ท่านไม่ได้บิณฑบาตเพราะว่า ทางอเมริกานี้เขาไม่รู้จัก พระ ทางเหนือเขาไม่ค่อยมีพระ ท่านก็ไม่บิน แล้วแต่ใครจะให้นะคะส่วนมากท่านบอกได้อาศัยโบสถ์ คริสต์เนี่ย ประทังชีวิตให้ท่านแล้วก็อยู่กับพวกโฮมเลส เป็นระยะระยะ ในสมัยนั้นท่านเล่าให้ฟังว่าเขากำลังเลือกตั้งประธานาธิบดีโอบามาใช่ไหม เรื่องวันนั้นเขากำลังเลือกตั้งประธานาธิบดีโอบามาพวกโฮมเลสนี้ รักท่านมากท่านมีอะไรก็ให้พวกนี้หมด ใครให้ ท่านไปตรงไหนท่านจะกวาดบริเวณให้สะอาด คนบางคนก็ให้ปัจจัยท่าน <laughs> นะท่านกวาดสะอาดหมดเลย <laughs> นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละท่านกวาดท่านไปไหนอาจารย์ที่เป็นคนรักความสะอาดเรียบร้อยนะห้องท่านจะไปดูแต่เราจะสู้ท่านไม่ได้เลย <laughs> สะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบหมด ที่ฝุ่นทุกนิดก็ไม่มีทุกนี้ไม่มี <laughs> นะผู้หญิงสู้ไม่ได้หรอก <laughs> ตั้งแต่เล็กแต่น้อยแล้วนะอาจารย์มีนิสัยที่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคนปฏิบัตินี้จะเป็นนิสัยที่เป็นแบบนี้ นั่นแหละ แล้ว พอถึงวัดแล้วเนี่ยคือดอนรับท่านขึ้นรถแต่ท่านไม่ยอมขึ้น ท่านจะเดินมาถึงวัดดอนก็ขับรถตามมาเรื่อยๆ จนถึงวัด ท่านบอกว่าในป่าเนี่ยท่านจะอยู่กับไอ้เสือภูเขาอะ เสือภูเขาเขาเรียกอะไรเป็นภาษา